I got a bottle of Patron and some Lysol.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับพบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่โคดี้กักโปโชว์ฟอร์มเทพยิงประตูแรกในรายการฟุตบอลโลกให้กับทีมชาติเนเธอร์แลนด์ได้สำเร็จอีกเช่นกันโดยปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการคว้าตัวมาร่วมทัพโดยเร็วที่สุดนะครับคาดว่าจะได้ตัวโคดี้กักโปช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ของดีราคาถูกแมนยูเตรียมปิดดีลคว้าโคดี้กักโปค่าตัวแค่สามสิบสี่ล้านปอนด์ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวเตรียมปิดดีลแข้งใหม่ฝีเท้าจัดจ้านด้วยค่าตัวเพียงสามสิบสี่ล้านปอนด์เท่านั้นวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนเดอะเทเลกราฟสื่อดังของอังกฤษตีข่าวว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษหวังที่จะเซ็นสัญญาคว้าตัวโคดี้กักโปแนวรุกชาวเนเธอร์แลนด์ของ พี เอส วี ไอ โอ เฟมาสู่ถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดให้ได้ในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้โดยโคดี้กักโปโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับในศึกเวิลด์คัพ สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์เป็นที่เข้าใจกันว่าเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการมองหาแนวรุกคนใหม่มาร่วมทัพเพื่อแทนที่คริสเตียโนโรนัลโดที่ต้องย้ายออกจากทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้โดยเล็งไปที่โคดี้กักโปว่าที่กองหน้ายูไนเต็ดคนใหม่ในอนาคตอันใกล้นี้ แฟนแมนยูต้องอึ้งแม็กควายลุคชอโชว์เก๋าพาอังกฤษลุยฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง แฟนแมนยูไนเต็ดต้องแปลกใจหลังจากแม็กควายและลุคชองัดฟอร์มเก่งช่วยพาทีมชาติอังกฤษคว้าสามแต้มแรกในฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนควันหลงจากเกมนัดเปิดสนามของทีมชาติอังกฤษในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์เมื่อช่วงค่ำวันนี้ที่เอาชนะทีมชาติอิหร่านทีมอันดับ ยี่สิบ ของโลกไปด้วยสกอร์ หก ประตูต่อ สอง นำจ่าฝูงของกลุ่ม บี ในเวลานี้เกมดังกล่าวนะครับแฮร์รี่แม็กควายและลุคชอสองสตาร์จากปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มักจะโดนเหล่าแฟนปีศาจแดงตำหนิเรื่องฟอร์มการเล่นอยู่บ่อยครั้งกับโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมโดยลุคชอช่วยเกมรุกฝั่งซ้ายได้ดีเกมรับไม่บกพร่องแถมยังเปิดบอลสุดสวยให้เบลลิงแฮมมงพาอังกฤษขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนแม็กควายมีช็อตมงไปชนคานอีกด้วยจากนั้นได้หนึ่งแอสซิสต์จากการมงตั้งให้ซาก้ายิงนำห่างสองประตูต่อศูนย์หลังจากเหล่าคอบอลเห็นร่างทองของแฮร์รี่แม็กควายและลุคชอก็อดแปลกใจไม่ได้ที่ทั้งคู่โชว์ผลงานได้อย่างน่าประทับใจโดยแฟนบอลหลายคนเชื่อว่าแฮร์รี่แม็กควายทำผลงานได้ดีกับทีมชาติอังกฤษแต่เล่นได้ไม่ดีเท่าไหร่นักขณะที่อยู่กับแมนยูไนเต็ดนอกจากนี้ยังมีแฟนบอลเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากนะครับอาทิเช่นวันนี้แม็กควายจ่ายบอลได้อย่างมหัศจรรย์มันเป็นเกมที่ดีสำหรับเขาในการสร้างความมั่นใจนอกเหนือจากการอยู่ห่างจากสื่อเชิงลบรอบๆสโมสรหวังว่าเขาจะคงฟอร์มนี้ตลอดไปและกลับมาหาเราด้วยทำไมแม็กควายถึงแย่สำหรับแมนยูแต่จริงๆแล้วมันสุดยอดมากสำหรับทีมชาติอังกฤษแม็กควายใส่ชุดทีมชาติแล้วกลายเป็นยักษ์ใหญ่ลุคชอเป็นแบ็กซ้ายตัวรุกที่เหลือเชื่อลูกครอสบอลนั้นสมบูรณ์แบบเดยองตั้งเป้าอยู่บาร์ซ่าอีก แปดถึงสิบ ปีเชื่อสโมสรปล่อยรายละเอียดสัญญามิดฟิลด์ดัตแมนตั้งเป้าอยู่กับบาร์เซโลนาอีก แปด ถึงสิบ ปี พร้อมชี้ว่าสโมสรเป็นคนทำรายละเอียดสัญญาหลุดแฟรงกี้เดยองกองกลางของบาร์เซโลนาแสดงความชัดเจนนะครับว่าต้องการอยู่กับสโมสรต่อไปอีก แปดถึงสิบ ปี ดาวเตะทีมชาติเนเธอร์แลนด์ตกเป็นข่าวอย่างหนักกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา หลังจากที่บาร์เซโลนาประสบปัญหาทางด้านการเงินทำให้ต้องขายสินทรัพย์สโมสรบางส่วน ในการนำมาลงทะเบียนนักเตะใหม่ โดยที่เอริกเทนฮากใช้เวลาเกือบทั้งซัมเมอร์ล่าตัวศิษย์เก่ากลับมาร่วมทีมอีกครั้ง ก่อนที่สุดท้ายแล้วดีลนี้จะไม่เกิดขึ้นจริงนะครับและปีศาจแดงหันไปคว้าตัวคาเซมิโร่มาแทนที่ ผมมีความสุขมากๆในบาร์เซโลนาตอนผมลงเล่นมันก็ยังยอดเยี่ยม ในแง่การใช้ชีวิตที่นี่สมบูรณ์แบบเลยละผมมองตัวเองอยู่บาร์เซโลนาให้นานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ส่วนตัวผมหวังว่าจะอยู่ต่อไปอีก แปดถึงสิบ ปีเลยนะเดยองเผยกับเดอะเทเลกราฟนะครับนอกจากย้ำเรื่องอนาคตของเขาเดยองยังพูดถึงเรื่องรายละเอียดสัญญาที่ถูกหยิบนำมาเล่นเพื่อบีบให้เขาย้ายทีมแล้วในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา อยู่มาวันหนึ่งก็มีข่าวตีพิมพ์รายละเอียดสัญญาของผม ผมไม่ได้ปล่อยมันที่ไหนและมีอีกฝ่ายเดียวที่รู้เรื่องนี้ ดังนั้นต้องเป็นสโมสรที่ปล่อยมันออกมา ทันใดนั้นก็มีจดหมายที่มีคำถามเรื่องสัญญาของผม เพราะประธานคนก่อนได้ทำสัญญาเอาไว้ ผมพบว่ามันน่ารำคาญมากๆ ที่ได้รู้ว่าสโมสรเป็นคนทำเรื่องแบบนี้ แต่มันก็ไม่ได้มีผลอะไรนะ ผมโทษคนในบาร์ซ่าที่บีบให้ผมย้ายทีม แต่ผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับพวกเขา แน่นอนพวกเขาคือคนของบาร์ซ่าสำหรับผม เพราะพวกเขาเป็นคนนำสโมสรเดินหน้า แต่ผมไม่ได้พบกับพวกเขาตอนที่ผมอยู่สโมสร พวกเขาก็ไม่ได้มีผลอะไรกับผมเลยในการใช้ชีวิตประจำวันสำหรับเดยองลงสนามให้กับบาร์ซ่าไปแล้ว สิบเจ็ด นัดนะครับในฤดูกาลนี้ แม้จะตกเป็นเพียงตัวสำรองบ่อยครั้งในช่วงแรก แต่เขากลับมาทำผลงานได้ดี และยึดตำแหน่งตัวจริงได้ในช่วงที่ผ่านมาก่อนที่จะเบรกให้ฟุตบอลโลกนะครับ
I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red devil looking eyeballs, and I finna turn up when the night falls.